ถ้าจะพูดถึงนักร้องนักแสดงที่ครบเครื่องทั้งรูปร่างหน้าตาและความสามารถแล้วนั้น เกาะบันเทิงยกให้คนนี้เป็น number one เลย กับสาวมายด์อาทิตยาตรีบุดารักษ์หรือมายด์4EVE นั่นเองค่ะ มายด์เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2542 เธอจบการศึกษาจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมายด์เคยไปแข่งขันการเต้นโดยฝึกฝนมาเป็นเวลานานถึง 2 ปี และเคยคว้ารางวัล Top Five ในปีแรกที่แข่งขัน ต่อมามายด์เคยมีผลงานด้านการแสดงในสาย musical มาก่อน โดยมีผลงานละครเวทีกับรัชดาลัย 2 เรื่องคือ บัลลังก์เมฆ The Musical 2019 และ 4 แผ่นดิน รวมถึงผลงานละครโทรทัศน์เรื่องเกมรักเอาคืน และละครสายสืบกุ๊กกุ๊กกูตอนแห่นางแมวอลเวง กระทั่งในปี 2563 มายด์ได้เข้ามาเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง 4EVE ผ่านรายการ Survivor 4EVE Girl Group Star และได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ 4EVE ในตำแหน่งนักร้องนำภายใต้สังกัด XOXO Entertainment ด้วยความที่เธออายุมากที่สุดในวง และด้วยลุคเป็นทั้งสาวหวานมาเท่ เธอจึงกลายเป็นพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆในวงนั่นเองค่ะ ด้วยความสามารถที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของเธอไม่ว่าจะร้องเต้นหรือการแสดงใดๆทำให้เธอกลายเป็น มายด์ 4EVE ขึ้นเป็นสมาชิกระดับแนวหน้า และมีแฟนคลับคอยสนับสนุนเธอเป็นจำนวนมาก และในที่สุด มายด์ 4EVE ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแห่ง Workpoint ในละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนง โดยมายด์อาทิตยารับบทเป็นนางนาคประกบคู่กับพระเอกชื่อดังระดับประเทศอย่างก้าวจิรายุ และต้องประชันฝีมือการแสดงกับนักแสดงระดับตำนานอย่างต้องเหน่งรัดเกล้าอีกด้วยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ